ระวังป้องกันสามสี่ไปได้
พลยิงกระสุนหนึ่งสองสามนัดหนึ่งนัดบรรจุ
ที่ปรึกษาทหารบก เห็นภาพการฝึก รู้สึกประทับใจ เนื่องจากว่างานด้านความมั่นคง ต้องอาศัยพวกเรา ในการรักษาประเทศชาติและอธิปไตย
พวกท่านทุกคนถือว่าเป็นกำลังพลของกองพันทหารช่างที่หกกองพลทหารราบที่หกและกองทัพบกหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ให้กองพันทหารช่างที่หกกองพลทหารราบที่หกได้ช่วยเหลือทางหน่วยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งและพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ที่ร้อยตรีกำนาจเมืองศรีตำแหน่งนายทหารลาดตระเวนกองหนุนรับตั้งเก้าวันที่ผ่านมาก็รู้สึกได้เรียนรู้บทบาทของหน่วย ภารกิจ ที่หลากหลายทั้งการพัฒนาประเทศภารกิจด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ